สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบเป็นบ้าน Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงผักกวางตุ้งใส่ไก่นะคะ เครื่องแกงในสไตล์อีสานนะคะ พี่น้องใส่แต่กะปิลงไปนะคะ กะปินี่ของเย้านี่เย้าว่ามันเป็นกะปิแบบฟูๆเย้าก็บอกบ่ถือคือกันค่ะ พี่น้องซื้อมาใหม่นะคะ ในนี้ก็จะมีตะไคร้พริกแห้งหอมแดงแล้วก็กะปิค่ะ จะไม่มีกระเทียมด้วยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือกวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งธรรมดาเลยค่ะพี่น้องแล้วก็โครงไก่นะคะ เป็นโครงไก่ล้วนๆเลยค่ะ เราเอาไขมันออกเอาเลือกเอาแต่หมองมีเนื้อมีหนังนะคะ พี่น้องมากินนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราคั่วพริกแกงให้หอมเลยค่ะ เดี๋ยวบ่ฮู้ว่ากะปิเจ้านี่เขาเจ้าใส่อีหยังเนาะคะพี่น้องเวลาที่เฮาแกงเลียงหรือเฮ็ดอีหยังก็ซ่างค่ะ น้ำซุปของเราน้ำแกงมันจะฟูเป็นเนื้อขึ้นมาเลยค่ะ พี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือกันค่ะมาลองเบิ่งค่ะพี่น้อง คั่วพริกแกงเราให้หอมค่ะ จะอีสานแท้กับบ่แม่นค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเขาใส่กะปิแทนปลาร้าค่ะ แต่จะออกกึ่งๆนะคะ จะภาคกลางกับบ่แม่นค่ะ เพราะว่าเครื่องสมุนไพรที่เขาตำนี่มันเป็นสไตล์อีสานค่ะ นะคะ เอาประมาณว่าลูกครึ่งค่ะพี่น้องนะคะ <laughs> คั่วพริกแกงให้หอมเลยค่ะ พอพริกเข้าเริ่มหอมค่ะ ใส่ไก่ลงไป เรียกว่ากะปิเจ้านี้เพิ่นต้องใส่เนื้อกุ้งลงไปนำค่ะ พี่น้องกุ้งแห้งค่ะ มันจะเป็นฟูๆค่ะพี่น้อง นะคะรวนโครงไก่เราให้สุกเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ถ้าเฮาลวนบ่สุกเด้อค่ะพี่น้อง มันจะทำให้คาวเวลาที่เราซดน้ำแกงนะคะ เราลวนให้สุกก่อนค่อยใส่ผักหรือใส่อย่างอื่นลงไปค่ะพี่น้อง มันก็จะแซ่บค่ะ นี่ค่ะ ต้องให้สุกกว่านี้ค่ะ รับรองว่าไม่มีคาวค่ะ เดี๋ยวเย่าหาตะหลิวก่อนค่ะ โครงไก่นี่ห่างหายไปโดนเติบค่ะพี่น้อง หัวตะโง่กลับมาค่ะนะคะ เดี๋ยวเย่าล้วนโครงไก่ให้สุกก่อนค่ะ เดี๋ยวจะพามาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปจ้า เอาละค่ะ พอโครงไก่เราเริ่มสุกค่ะ ใส่ผักกวางตุ้งลงไป ป้าพี่น้องสิว่ามันสิเบิดบ่กระทะนี่ บ่ได้เอาหม้อใหญ่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะน้ำผักก็จะออกมานำนะคะพี่น้องเดี๋ยวรอให้ผักยุบจะข้าวหนึ่งค่ะเย่าก็จะเติมน้ำส่วนที่เหลือลงไปค่ะพี่น้องรับรองว่า สูตรนี้แซ่บนะคะคล้ายๆแกงผักกาดจอของคนเหนือนะคะพี่น้องของพี่น้องชาวเหนือค่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นแกงแบบสไตล์อีสานของเย่าเลยค่ะพี่น้องนะคะ ภาคเหนือก็จะใส่เป็นถั่วเน่านะคะแต่เย่าใส่เป็นกะปิแต่ว่าถ้าอีสานแท้ๆก็จะใส่เป็นปลาร้าค่ะ พอผักเขาเริ่มสลดค่ะพี่น้องเอาน้ำใส่ลงไปค่ะส่วนปริมาณของน้ำนะคะพี่น้องแล้วแต่เฮาเลยจ้ะมักน้ำมากน้ำน้อยนะคะหรืออยากสดน้ำหลายๆก็ใส่ลงไปได้อีกค่ะนะคะ พี่น้องสิเชื่อบ่ว่าพี่น้องสิว่า บ่มีเงินซื้อบ่คือกินแต่โครงไก่โครงไก่นี่แซ่บกว่าเนื้อไก่นะคะที่พี่น้องเบิ่งคลิปที่ผ่านๆมานี่เยาพวกเยากินแต่ไก่ค่ะพี่น้องนะคะไม่ใช่อะไรที่นี่เขากินแต่ไก่แต่ว่ามื้อนี้ไปพ้อโครงไก่ค่ะพี่น้องก็เลยซื้อมาค่ะมาเฮ็ดแกงเมนูนี้ค่ะพี่น้องกินกับข้าวนี่แซ่บเป็นหยังเลยค่ะพี่น้องนะคะ นี่นะคะโครงไก่เฮ็ดดีๆเด้อค่ะพี่น้องทอดกรอบๆกินกับตำบักหุ่งนี่แซ่บกว่าเนื้อมันเลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวเย้าขออนุญาตเคี่ยวไปเรื่อยๆให้โครงไก่สุกแล้วก็ให้ผักสุกนะคะเดี๋ยวสภาพมาปรุงขั้นตอนต่อไปจ้า เอาละค่ะพี่น้องพอแกงเขาเริ่มสุกนะคะโครงไก่เริ่มเปื่อยแล้วก็ผักเราเริ่มเปื่อยค่ะเดี๋ยวก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปหน่อยนึงค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวสิบ่ใส่หลายเพราะว่าเขามีกะปิใส่ลงไปแล้วค่ะตามด้วยชูรสนะคะ มักไผ่มักมันด้วยจ้าพี่น้องบางคนก็สิว่าใส่ผงปรุงรสแล้วคือใส่ชูรสนะคะพี่น้องก็คือความชอบนะคะน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ ส่วนน้ำปลาอย่าฝ่าใส่ค่ะเพราะว่าพริกแกงที่เย่าโขกนะทั้งกะปิแล้วก็ทั้งเกลือนะคะ เดี๋ยวก็ใส่ผงปรุงรสไปน้ำอีกนะคะอย่าฝ่าใส่น้ำปลาค่ะ อืมหอมหวนๆค่ะพี่น้อง เอาละค่ะจากนั้นชิมรสดูค่ะ เสียงหม้อเขาด้วยค่ะพี่น้องปีดๆเมื่อกี้ อืม แซ่บเลยค่ะ กำลังนัวค่ะพี่น้องแกงที่ใส่กะปินี่ค่ะพี่น้องปลาร้าเฮาบ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะแซ่บนัวอีหลีค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เคี่ยวให้ผักนุ่มอีกสักนิดค่ะ แล้วก็ปิดไฟกินได้ค่ะ พี่น้องแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงผักกวางตุ้งใส่โครงไก่ง่ายๆ แต่อร่อยจ้าได้ละค่ะ พี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ แกงผักกวางตุ้งใส่ไก่ค่ะ พี่น้องเมนูง่ายๆ แต่แซ่บค่ะ พี่น้องนะคะ สีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ พี่น้องนะคะกวางตุ้งนะคะ พี่น้องผู้ใดมักเปื่อยกว่านี้ก็สามารถเคี่ยวได้อีกเด้อค่ะ อย่าใส่แค่กะปินะคะ ผงปรุงรสแล้วก็เอ่อชูรสแล้วก็เกลือที่โขลกไปในไอ้กะปิอะค่ะ พี่น้องรับรองว่าแซ่บส่ำนี้เอาอยู่เลยค่ะ พี่น้องนะคะ เป็นคล้ายๆกึ่งอีสานกึ่งไทยนะคะ พี่น้องแต่ว่าเครื่องแกงของเราใส่ทุกอย่างแบบสไตล์อีสานเลยค่ะตะไคร้หอมแดงนะคะ กะปิค่ะพี่น้องใส่ลงไปค่ะนี่ค่ะ รสชาตินะคะ ผู้ใดชอบเผ็ดๆค่ะ เอาพริกแห้งนะคะ ที่คั่วแล้วหรือทอดแล้วโรยลงไปอีกค่ะ รับรองว่าหอมอร่อยค่ะ พี่น้องนะคะนี่นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องมาค่ะ เอาถ้วยเอาซ้ำมาตักไปกินไปยางในกันค่ะ พี่น้องแกงผักกวางตุ้งใส่ไก่ค่ะ พี่น้องเป็นวิญญาณไก่หรือโครงไก่นี่แหละจ้า